โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรานะคะจะมาสอนโมหน้าอย่างนี้นะคะ คือ หน้าแบบสวยมาก เป็นหน้าแบบอนิเมะนะคะ อันดับแรกเราจะไปดูใบหน้าก่อนนะคะ อันนี้คือใบหน้าที่เราโมไว้นะ ใบหน้าอันแรกนะคะ คลิปนี้ยาวนิดนึง ต่อไปคิ้ว คิ้วอันนี้เลย อาจจะเร็วนะคะตอนซูม เพราะว่า แบบมันซูมไม่ค่อยเป็นแล้วมันโคตรเร็ว อันนี้คือตาแล้วก็เปลือกตาก็เป็นอันนี้ จมูก อันที่สองนะ ปากอันที่สี่ แต่เรากดผิด รูปร่าง อันที่สาม เมคอัพเหรอ เดี๋ยวรอก่อนนะ คือถ้าได้แล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือเมคอัพนะคะ เมคอัพสีชมพูอย่างนี้เลย เมคอัพผิวคือนี้คือ contour แล้วก็ paint คือนี้นะคะ makeup face อันนี้ รอยสักไม่มี เมคอัพตาเป็นอายไลเนอร์อันนี้นะ ต่อไปเป็นสีนี้นะคะอายไลเนอร์ ต่อไปอายแชโดว์ก็เป็นอันนี้นะคะ แต่ว่าเราใส่ไปก่อน มันไม่เห็นเราก็ใส่อันนั้นอยู่ ต่อไปเป็นปากนะคะ ลิปสติกก็ ใส่ไปก่อน ไปโมกันเลย อันนี้คือตอนโมนะคะ เราจะนับ1 ถึง 10แล้วทุกคน แบบถ้าไม่ทันกดหยุดเลยนะ อันนี้คือข้างๆนะคะ ชอบคางมากค่ะ คือแบบคางมันแบบ น่ารักอะ อันนี้คือคิ้วนะคะ คิ้วเหมือนน้องโกรธเลย แต่ว่าชอบคิ้วแบบนี้แบบไม่ชอบคิ้วแบบที่มัน หงายขึ้นอ่ะ มันตลก คือแบบนี้ก็สวยแล้วเนาะ จมูกกับปากเราไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยนะคะ ปล่อยแค่เป็นอย่างนี้เลย แต่ว่าเรา ปรับตรงปากนิดนึง นิดเดียวนะคะที่เดียว ตาค่ะ ต่อไปจมูก จมูกก็ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะคะ คือแบบให้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว คลิปนี้นานมาก ต่อไปคือปากนะคะ เราปรับแค่ข้างล่าง ข้างล่างนะ ลองดูว่าเราปรับยังไง คือปรับให้มันสุดเลย แค่นี้เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็บันทึกเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ บ๊ายบาย